ต้องรับผิดชอบต่อการบังคับใช้กฎหมายแรงงานจ่ายเงินสงเคราะห์ในอัตราเท่ากับค่าเช่วเชิตามกฎหมายแรงงานเครือข่ายแรงงานเพื่อสิทธิประชาชนคนงานแอลฟ่าสปินนิ่ง a m p อ็ n ซ n สปินนิ่งบอดี้แฟรัฐบาลเศษษฐาไปเชื้อเชิญให้ต่างชาติมาลงทุนให้สิทธิพิเศษยกเว้นภาษีต่างๆมากมาย หลังจากโกยกำไรไปมากแล้วบรรัาข้ามชาติเหล่านี้ก็ปิดโรงงานเลิกจ้างคนงานไม่จ่ายค่าชดเชยตามกฎหมายแรงงานโดยที่กระทรวงแรงงานปล่อยปาะล่าเลยในการมาคัดใช้กฎหมายแรงงานปล่อยให้ในายจ้างทําผิดกฎหมายให้ลอยนวลส่วนคนทํางานต้องทุกข์ยากเกิดร้อนแสนสาหัสตกงานครอบครัวแต่สลายมีหนี้สินลนพ้นตัวโดยที่กระทรวงแรงงาน มีกองทุนสงข้อลูกจ้างแต่ไม่ยอมจ่ายให้คนงานตามสิทธิของกฎหมายแรงงานคนงานเรียกร้องต่อรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานนายพิพัฒน์ราชกิจประการแล้วแต่ไม่มีความคืบหน้าในส่วนของบริษัทบอดี้แฟชั่นผู้ผลิตชุดชั้นในชื่อดังออของโลกวิกตอเรียซิเค e t หรือไทอาร์ม ไทอัมนะคะ,ะบริษัทเอลฟาสปินนิงนะคะแล้วก็บริษัท a อ p s p i n n i n g เลือกจ้างไม่จ่ายค่าช่เชยคนงาน1,174คนรวมเป็นเงินอขอแก้ไขถแถลงการนิดหนึ่งนะคะบริษัทวิกตอเรียซิเคร์ดนะคะไทอัมนะคะ,ะเลือกจ้างไม่จ่ายค่าช่เชยคนงานจำนวน1,174คน รวมเป็นจํานวนเงิน101ล้านเอ่อ1 0 0 0 0เอ่อ101,940,000บาทนะคะบริษัท a l p a Spinning เลิกจ้างคนงาน132คนไม่จ่ายค่าชดเชย19ล้านเศษนะคะและบริษัท AMC เลิกจ้าง153คนไม่จ่ายค่าชดเชย18ล้านเศษนะคะการที่รัฐบาลปกป้องต่อการบังคับใช้กฎหมาย ทำให้ในายทุนเอารัดเอาเปียบคนงานทั้งในด้านการจ่ายค่าจ้างค่าต่ำทำงานยาวนานาทำงานชั่วโมงยาวนานจนกระทั่งปิดกิจการนำกำไรความมั่งคั่งหนีออกออกนอกประเทศคนงานจึงตกงานได้รับความเดือดร้อนเป็นความเสียหายและเป็นภัยพิบัติจากความไม่รับผิดชอบของกระทรวงแรงงานรัฐบาลจึงต้องสแสดงความรับผิดชอบ ด้วยการอนุมัติกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างหรือเงินอื่นใดในการเยียวยาคนงานที่เดือดร้อนดังเช่นการใช้งบกลางนะคะ750ล้านจ่ายให้กับคนงานไทยที่เดินทางเดินทางกลับจากอิสราเอลการที่กระทรวงแรงงานปล่อยปะล่าเลยต่อการบังคับใช้กฎหมายแรงงานและการไม่อวัดเงินช่วยเหลือลูกจ้างตามสิทธิกฎหมายแรงงานเป็นการแสดงให้เห็นว่า รัฐบาลไม่ได้ปกป้องสิงทธิประโยชน์ของประชาชนสร้างความเดือดร้อนเสียหายให้กับประชาชนเครือข่ายแรงงานเพื่อสิทธิประชาชนคนงานบอดี้แฟชั่น AMC และแอลฟาขอเรียกร้องข้อที่1นนายทุนข้ามชาติเจ้าของสินค้าแบรนด์เนมผู้ผลิตในห่วงโซ่การผลิตทุกระดับชั้น ให้มีความรับผิดชอบทางศีลธรรมในการจ่ายค่าเชยให้กับลูกจ้าง 2. กระทรวงแรงงานดำเนินคดีทั้งทางแพ่งและอาญาต่อนอายจ้างต่างชาติที่คดโกงเงินค่าจ้างและค่าเชยโดยทันทีและให้ถือเป็นอาชญากรทางเศรษฐกิจ 3. กระทรวงแรงงานต้องอนุมัติเงินกองทุนสมทอลูกจ้างหรือเงินอื่นใดรวมทั้งงบกลางในการเยียวยาช่วยเหลือลูกจ้าง เครือข่ายแรงงานเพื่อสิทธิทประชาชนและคนงานทั้งสามบริษัทขอให้สื่อมวลชนและประชาชนเป็นปากเสียงร่วมการเรียกร้องต่อาารัฐบาลเสถาและกระทรวงแรงงานซึ่งมีนายพี่พัด์ระชกิจประการให้เยียวยาความเดือดร้อนของคนงานทั้งสบริษัทนี้อย่างเร่งด่วนเครือข่ายแรงงานเพื่อสิทธิทประชาชนพวกเรานะคะขอ แถลงการนี้ต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานและก็รัฐบาลนี้เพื่อในการแก้ไขเยียวยายให้กับพวกเราและสิ่งที่พวกเราต้องการในวันนี้ที่มีการจเจรจากันเราต้องการความชัดเจนในเรื่องวันใช่ไหมว่าจะมีการนําเรื่องวาระเอาเงินงบกลางเนี่ยหรือว่า189้าล้านเนี่ยมาใช้จ่ายหรือว่ามาช่วยเหลือพวกเราอย่างไงนี่คือสิ่งพวกเรานั่งรรอวันนี้ใช่ไหมพี่น้องใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่ เหนื่อยไหมเนี่ยกินอิ่มกันแล้วใช่ไหมคะอ่าบรรยากาศก็แดดร่ม